時計盤任務の延長ですね。
โอ้ สวัสดีทุกคนกันด้วย
สวัสดีครับ
วันนี้มาอยู่กับช่อง yozayazo แปดห้า วันนี้ก็จะมาเปิดกาชาตู้ใหม่กันนะ เข้าสู่ในช่วงรายการ อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมรายการได้ยังไงเนี่ยอ๋อเกลือมากไม่เชื่อดูห้าวันนี้มีเพชรอยู่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย แล้วก็มีตั๋วสุ่มอีกสามใบอะนะ เอาจริงนะ อยากได้ทั้งสองตัวเลยอะแต่รู้สึกว่าเพชรมันจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่เลยอะแม่เรามาเปิดประเดิมกันด้วยโลแรกโดยการที่เรานั้นจะขอลองสูตรจากสูตรที่แล้วเลยแล้วกัน ลองเรื่อยๆอุ้ยต่อไปฮินะโอเค อาจจะอ่ะฮินะอาจจะมานะ อาจจะมานะ แอล ทู ดี มันเป็นโทนสีแบบม่วงๆแสดงว่าม่วงอาจจะมาว่ะ จากสมการแล้วม่วงมาแน่นอน หุ้ย เอาละเริ่มจากลุงก่อนเลย เริ่มจากขอดวงจากลุงก่อนเลย มาประเดิมด้วยโลสิบโลแรกกันสามสองหนึ่ง
Let's go.
โอ้ยค้าง โอ้อา เกลือ เกลือตัวสุ่มฟรีสิบครั้งเรายังมีอยู่ ไม่เป็นไร เราลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะถึงลุงอีกรอบ เราถึงจะเปลี่ยนสูตร อ่า มิกะ bye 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 เรามาเปิดประเดิมด้วยเย่สิบโลต่อไป กลายเป็นลิงไปแล้ว <laughs> วิวัฒนาการย้อนกลับ <laughs> เติมมิกะเข้าไปวิวัฒนาการย้อนกลับเลย โอ้ย ใครวะ
夏。
หลุดเลด <laughs> ร้องเลย ต่อไปฮานาโกะมาต่อกันยาวๆ ยังไงก็ตั๋วฟรีอะเนาะ โอ้ นั่นไง อีอาโลเกียอ่ะ ต่อไป วากาโมะ อืม สามสิบแล้ว มา คราวนี้ใช้เพชรละ โอ้ เหลือ อ่ะ ต่อไป หมุนมาที่ลุงอีกรอบนึง คราวนี้น่าจะเป็นสูตร สูตรเปลี่ยน L สูตรสุดท้าย แล้วเราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนสูตรกันอีกรอบนึง แต่วันนี้เปลี่ยนแล้ว ปึ๊บ ไปให้อารุณาดูเพชรไหมอะ ฮู้ เฮ้ย เฮ้ย ม่วงมาละ เออ please เลยกัน please please give me please ไม่อยากจะเกลือ อยากเก็บเกลือ ไม่ใช่ อยากจะเก็บเพชรไว้ เฮ้ย เอ๊ะ ห้าสิบโลไหนๆก็ เหลือละ <laughs> เอาทั้งคู่เลยเอาทั้งคู่เลยละกันอันนี้แบบไม่มีสูตรไม่มีสูตรอ่า อาโลเกีย ไหนๆก็ละเอาให้ครบเลยเดี๋ยวเพชรค่อยเก็บใหม่ไหนๆเกมมันก็แจกเยอะละ <laughs> อันดับที่สองหมื่น <laughs> อ่าโอเค มานี่เลยอารุณา
私が先生のおし
อาโลเกียนี่อารุณาต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะที่ให้มันชื่ออะไรแล้วนะ <laughs> มันชื่ออะไรแล้วนะแป๊บหนึ่งขอไปดูก่อนมันชื่ออะไรลืมละมิซากิอ่ะเอาละก็ขอบคุณที่ให้มิซากิมาในห้าสิบโลแต่นี่อารุณา เห็นนี่ไหม เห็นนี่ไหมมันยังเหลืออยู่แต่นี่คอนเทนต์อะไร อารุณาเดาสินี่คอนเทนต์อะไร ใช่ เกลือมากไม่เชื่อดูอารุณา คอนเทนต์นะคอนเทนต์เอาคอนเทนต์หน่อยวันนี้ มา แม่วันนี้ มาแล้วก็ขอไม้สุด ก็เข้าในช่วง อ่า อันนี้ตู้เพิ่มเรทสองดาวป่ะครับแป๊บนึงนะอัน นี้ ตู้ โอ้ยไม่ทัน
自警団任務の延長ですね。
โอ
リン君の安全のためなら
้ โอ้
いくらでも協力します。
สองใบ มัน เฮ้ย มึงมึง อารูน่า
常盤台中学にねん。
อารูน่า คอนเทนต์หน่อยดี
必要なら言ってちょうだい。
อารุณาทำไมอ่ะขอคอนเทนต์อีกนิดๆหน่อยๆไม่ได้หรือไงอ่ะโอ้อย่างนี้คลิปก็จบเร็ววันดี วันนี้คุ้มค่าเลยอ่ะต้องขอเขาต้องกราบงามๆแล้ว <laughs> วันนี้ต้องกราบอารุณางามๆแล้ว โอ้ไม่เสียงนั้นมันอยู่ในหัวผม เสียงลูกได้มันอยู่ในหัวผมเออโอ้ใหญ่มากๆโอ้โคตรบูมเลยพระเจ้า ไม่อยากจะเชื่อเลยตะกี้คุณพูดว่าอะไรนะ <laughs> มาเป็นประโยค